ครับสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะเป็น EP แรกที่ว่าผมจะเอาใจ สายแซดก็คือจะค่อนข้างที่จะเป็นพวกวัยรุ่นนิดนึงนะครับผมซึ่งแน่นอนครับรถที่ผมจะเอามารีวิววันนี้ก็คือจะเป็น XL Street นะครับผมซึ่งราคาขายเพียง 669,000 บาทครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันลงรายละเอียดกันว่ามันแต่งมายังไงจากโรงงานนะครับ นี่อันดับแรกก็คือเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นรังผึ้งนะครับผมแล้วก็มีการไล่สีก็คือ ตรงขอบกระจังนะครับ จะมีสีแดงเนี่ยเพื่อเพิ่มความร้อนแรงนะครับ เป็นไง แล้วก็ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็จะเป็นเหมือนแนวรถแข่งนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งของ Ford นะครับที่ส่งเข้าประกวดนะครับผมก็ นี่คือก๊อปปี้มาเลยนะครับผมแบบนี้แล้วก็จะเป็นตัวเตี้ยหน่อยนึงนะครับผม ป้ายทะเบียนนะครับ ก็อันนี้ผมก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผมนี่ ครับ พวกระบบช่วงล่างนะครับกันชนก็มีสติกเกอร์คาดนะครับ เพื่อเพิ่มความมีมิตินะครับ จะเป็นลายเดียวกันนะครับ กับรถแข่งเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นล้อ นะครับล้ออลลอยนะครับผมเดี๋ยวผมดูซีรีส์ยางให้แป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นของใหม่นะครับเพิ่งแกะกล่องเลย <laughs> นะครับ 215/70นะครับ R16 ขอบ16นะครับนี่ ครับแล้วก็ขยับมาดู ด้านข้างนะครับ ด้านข้างผมก็เป็นสติกเกอร์นะครับ เนี่ยครับ ลายยาวไปจนถึงข้างหลังนะครับ มาคู่กับตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าจะเป็นฟิล์มเซรามิก นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านกระบะท้ายนะครับ ตัวนี้กระบะท้ายผมไม่ใส่ liner ให้ลูกค้าไม่ชอบลูกค้าไม่เอานะครับ ก็จะเป็นกระบะเปล่าๆเลยข้างหลังนะครับ ชมกันได้ข้างหลัง นะครับ ก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะผมพาไปดูข้างในห้องผู้โดยสารกัน นะครับโอเค ครับห้องผู้โดยสารก็ จะกว้างนะครับ ข้างในก็สามารถเปิดได้ 90 องศาเลยนะครับ ขยับไปดูในส่วนของตัวโซนพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น power ไฟฟ้า นะครับผม มีระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วครับผม นี่ ภาพรวมก็ถือว่ากว้างนะครับ กว้างจริงๆเลย โอเค ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ XL Street คันนี้นะครับเพิ่งมารีวิวเป็น EP <laughs> แรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับสไตล์วัยรุ่นนะครับคนที่ชอบความ โหลดหน่อยนึงเนาะความเขาเรียกว่าความที่เป็นวัยรุ่นอ่ะง่ายๆนะครับผมก็คันนี้จะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์หน่อยนึงครับสำหรับคนไหนที่สนใจนะครับ แคมเปญนะครับทักเข้ามาผมนะครับแม้กระทั่งมีโปรฟรีดาวน์นะคันนี้นะครับทักเข้ามาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 065-053-8854 นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นอาชีพอะไรนะครับทักเข้ามาคุยกันก่อนนะครับสุดท้ายแล้วผมขอฝากช่องไว้หน่อยนะครับ Ford Exclusive Channel โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องไป ส่งมารถก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ